สวัสดีค่ะ มาพบกับเที่ยวบางวันนะคะ วันนี้เรามาดูไฮไลท์นะคะ ของงาน MotoGP นะ วันนี้เป็นวันแข่งค่ะ รอบตัดสินเลย แต่เรามาเจอกับเขาฝนมาแล้ว วันนี้นะคะ เรามาด้วยใจเต็มร้อยนะ แต่ฝนก็มาเต็มร้อยเหมือนกัน เราสงสารนักแข่งมากเลย ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it
อันนี้ก็เป็นรุ่นของเอ่อ โมโต ทู นะคะ เรามาเชียร์แชมป์โลกคนไทยกันนะคะ คนแรกนะคะ ก้องเกียรติจันทรานะคะ เบอร์สามห้านะกำลังเข้าโค้งมาแล้วค่ะ
Messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says it's more than meets the eye. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life.
ฝนก็เคลื่อนเข้ามาแล้วค่ะ ทำท่าจะตกแล้วด้วย มืดมาก เราไม่น่าได้ดูจบแน่เลยลุ้นกันค่ะ สุดท้ายก็มาจ้า ตกเทลงมาเลยจักๆเลยค่ะ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best know that you're slipping. Never know things that you're doing. Body get your Fake us a smile, walking the line is fine, but I won't take your You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this
กองเชียร์ก็ยังไม่ถอยนะคะ สู้กับฝนไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ สดชื่นชุ่มฉ่ำ ค่ะ ไปกันต่อจ้า น่าจะเริ่มยุติการแข่งขันแล้วนะคะ ตอนนี้ใช่แล้วจ้ายุติการแข่งแข่งขันก่อนนะคะ เพราะว่า ฝนตกหนักมาก สนามน่าจะมีน้ำเยอะ แข่งไม่ได้นะคะ ตอนนี้ยุติแล้วค่ะ ยุติการแข่งขันก่อนนะคะ เพราะว่ามีล้มกันหลายคนนะคะ เราว่าหนึ่งในนั้นก็เป็นก้องเกียรติจันทาด้วยนะที่ล้มไปแล้วก็ทำให้เหมือนกับตกอันดับมานะคะ อยู่ประมาณอันดับที่ห้านะ อ่า อันนี้ก็หมดรอบนี้ก็ยุติก่อนเลยค่ะ แล้วก็น่าจะปรับชนะตามลำดับที่เข้าไปเนาะ เพราะว่า ต่อจากนี้ไปก็จะฝนเทอย่างเดียวเลยค่ะ จนเราต้อง กลับก่อนเลยเนาะ เพราะว่ารอไม่ไหวแล้วค่ะ เรารอนานมาก ฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเนาะ เดี๋ยวยังไงแล้วเรา กลับไปชมต่อกัน ที่ห้องพักนะที่บ้านเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนมาด้วยใจนะ ส่วนหนึ่งก็ยังรออยู่นะคะ พอดีว่าเราต้องเดินทางกลับปทุมธานีด้วยนะ เราก็เลย ต้องรีบกลับไปเตรียมของด้วยค่ะ เจอกันครั้งใหม่นะคะ ปีหน้านะคะ เรายังคงติดตามกันต่อนะ วันนี้เที่ยวบางวันก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ